ถือว่าเป็นจังหวัดแห่งความหวังเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ถือว่ามีรายได้หลักมาจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่แหละนะครับแต่พอเจอวิกฤตโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าสะบักสะบอมกันไปเต็มๆเลยนะครับโรงแรมหลายโรงแรมแทบจะยืนระยะไม่ไหวนะครับบางส่วนก็ถึงขั้นตั้งป้ายขายกิจการเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไอ้ตัวโครงการที่เรียกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแน่นอนจังหวัดอื่นๆเดี๋ยวจะตามมาและถ้าทำได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีโอกาสที่จะเปิดทั้งประเทศได้แล้วก็ชาวต่างชาติก็จะเดินทางเข้ามาช่วยเสริมชดเชยกันหน่อยทำไมถึงต้องมีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าปกติเนี่ยชาวต่างชาติเวลาที่เขาเดินทางมาที่บ้านเรานะครับคุณรัฐเขาใช้จ่ายเยอะมาก
ค่ะ
นะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของที่พักอย่างเดียวนะเขามาทานอาหารใช้บริการรถสาธารณะอะไรต่างๆคือรวมๆกันแล้วต่อหัวมันเลยเยอะกว่าคนไทยเวลาที่เราเที่ยวด้วยกันเองนะครับ
ใช่ค่ะในขณะเดียวกันนะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็มีการสำรวจมุมมองนะคะผ่านทางเอเย่นทัวร์ต่างชาตินะคะเรื่องการแพร่ระบาดระลอกสามว่ามันทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหวั่นเกรงบ้านเราขนาดไหนนะคะผลปรากฏดังนี้นะคะเอเย่นทัวร์ในต่างประเทศบอกไม่ได้กังวลเลยที่บ้านเรามีการระบาดรอบสามรอบนี้ซึ่งในคนในบ้านเราตกใจเพราะผู้ติดเชื้อมันแตะ สองพัน แล้วมันไม่ค่อยลดเลยเขาบอกต่างชาติเขามองว่าเป็นเรื่องปกติจำนวนเท่านี้ไม่น่าตกใจเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยเขาบอกที่เขาไม่น่าตกใจก็คือถ้าไปเทียบจำนวนผู้ติดเชื้อกับประเทศอื่นบ้านเราถือว่าไม่มากเพราะฉะนั้นนะคะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือหนึ่งในความหวังนะคะถ้าสามารถแจ้งเกิดได้นะคะหนึ่งกรกฎาคมนี้เขาจะดีเดย์แล้วนะคะใครที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะสามารถที่จะไปภูเก็ตแบบไม่ต้องกักตัวค่ะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าถ้าไปถามบรรดาผู้ประกอบการที่อยู่ในต่างประเทศสิ่งที่เขากังวลอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกรงว่ารัฐบาลในบ้านเราจะไม่เปิดประเทศตามโรดแมพที่วางเอาไว้นะครับแต่ว่าแน่นอนมันก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมการแพร่ระบาดถ้าควบคุมได้ยังไงประเทศไทยเราก็พร้อมที่จะเปิดอยู่แล้วล่ะนะครับเพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาทีนี้มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับสำหรับตัวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยที่ไม่ต้องกักตัวนะครับ
ค่ะ
วางเอาไว้เบื้องต้นหนึ่งกรกฎาคมนะก็หวังว่าจะยังคงเป็นวันเดิมอยู่นะครับถ้าทุกอย่างไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับตั้งเป้าว่านักเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาที่ภูเก็ตช่วงไตรมาสที่สามแล้วเป็นจำนวนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนครับกลุ่มนี้ก็จะต้องเป็นกลุ่มคนที่เขารักประเทศไทยรู้จักประเทศไทยเคยมาเที่ยวประเทศไทยนะแล้วก็มีการใช้จ่ายสูงแพ็กเกจเนี่ยนะครับเจ็ดคืนนะฮะราคาตกอยู่ที่คนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึง สองแสนสองหมื่น บาทอันนี้ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเที่ยวชาวต่างชาติชาติอื่นๆด้วยนะครับที่มาท่องเที่ยวในบ้านเราครับคุณรัฐครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยเจ็ดวันใช้หลักแสนขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเขาเลยจัดให้ค่ะจัดให้ด้วยการแจกตั๋วเครื่องบินภายในประเทศให้นะคะกำหนดไว้จำนวน หนึ่งแสนที่นั่งนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วมีข้อแม้ว่าต้องอยู่ที่ภูเก็ตเจ็ดวันนะคะถ้าครบเจ็ดวันปุ๊บนะคะที่สำคัญก็จะได้มีโอกาสออกไปเที่ยวนอกพื้นที่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีการแจกตั๋วให้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปลุ้นกันค่ะ
น่าจะสร้างแรงจูงใจได้พอสมควรเลยนะครับทั้งนี้นั้นครับท่านยุทธศักดิ์สุภสรท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ท่านก็ย้ำถึงความพร้อมนะครับเพราะก็ถูกถามเยอะพอสมควรว่าเอ๊ะสถานการณ์แบบนี้เรายังมีความพร้อมเหมือนเดิมไหมท่านบอกว่ายังมีความพร้อมครับโดยเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ประชุมกันเลยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตเลยไปดูว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบไหนร่วมกับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปรากฏว่าพอลงพื้นที่ก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลยังเดินหน้าต่อตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับเพราะเหตุผลส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ภูเก็ตมีการกระจายวัคซีนที่เร็วมากๆครับคุณรัฐผมว่าน่าจะเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายๆจังหวัดได้เลยนะครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะภูเก็ตเขาทำแผนแบบนี้ด้วยนะคะเน้นการทำ City Marketing นะคะผ่านการแยกภูเก็ตและพื้นที่นำร่องอื่นๆที่เราจะเปิดประเทศก่อนเนี่ยออกจากประเทศไทยในภาพรวมเพราะว่าถ้าไปดูยอดผู้ติดเชื้อในภาพรวมหรือจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงแล้วเอามานับรวมปุ๊บมันก็อาจจะดูตัวเลขน่าตกใจเพราะนั้นเขาอาจจะโฟกัสเฉพาะจังหวัดนำร่องหรือจังหวัดภูเก็ตว่าไปโฟกัสตรงนี้เลยจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเป็นเท่าไหร่อย่างไรนะคะในการสร้างความรับรู้เพื่อจะลดความกังวลของบรรดานักท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเขาก็มีอีกหนึ่งแคมเปญด้วยนะคะชื่อว่า
ครับ
Countdown to Reopen Phuket นะคะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะหวังที่จะทำการตลาดล่วงหน้านะคะบอกให้เขารู้ว่าณวันนี้เรายังไม่มีการปรับแผนก็น่าที่จะดึงนะคะผู้เข้าร่วมทริปได้นะคะสองร้อยคนนะคะณเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นบรรดาบล็อกเกอร์ต่างๆหรือกลุ่มต่างๆนะคะก็คิดว่าภายในกรกฎาคมนี้ตลอดเดือนเลยนะการท่องเที่ยวภูเก็ตน่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ
อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าบรรดา เค โอ แอล นะครับหรือว่า Key Opinion Leader นะครับ Influencer ว่ากันเถอะนะครับแล้วก็บรรดาบล็อกเกอร์อะไรต่างๆถ้าหากว่าเขาได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับแล้วเขาประทับใจแล้วเขาโพสต์ลงไปตามช่องทางของเขาเนี่ยจะมีแฟนคลับอีกเยอะมากๆที่พอเห็นดูแลก็จะมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆก็คงจะฟื้นกลับขึ้นมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของการเปิดจังหวัดภูเก็ตรับต่างชาติโดยที่ไม่กักตัวเนี่ยจริงๆก็ยังมีเงื่อนไขอยู่สองเรื่องนะครับอย่างแรกคนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบสองโดสก่อนนะครับในสัดส่วนต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดก็คือตามหลักเกณฑ์สาธารณสุขนั่นแหละครับที่จะต้องทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับอย่างที่สองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะต้องมีการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ต้องเป็นศูนย์นะครับต้องเป็นศูนย์เลยนะฮะตรงนี้จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับคนในภูเก็ตด้วยกันเองได้ด้วยครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะเขาบอกตอนนี้นะคะในส่วนของภูเก็ตก็มีการระดมฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะกว่า หนึ่งแสน คนนะคะที่เหลือที่ยังไม่ได้รับการฉีดประมาณ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะตามเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเขามั่นใจนะคะว่าภายในเดือนมิถุนายนนี้ก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ก่อนที่จะเปิดโครงการนี้เขาน่าจะสามารถดำเนินการฉีดได้ครบตามเป้าหมายด้วยนะคะก็ต้องไปลุ้นกันค่ะ อืม
ครับในขณะที่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะบินเข้าไปที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับจะต้องหนึ่งจะต้องมีการฉีดวัคซีนให้ครบโดสนะครับอย่างที่สองถ้าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องมีผลตรวจนะผลตรวจโควิดแล้วต้องเป็นลบด้วยและผลตรวจตรงนี้ต้องไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงถึงจะบินเข้าภูเก็ตได้นะครับก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในท้องถิ่นด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะหมายถึงทุกคนแม้ทั้งเราด้วย
ใช่ครับ คนไทยอืม
คนไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไปฉีดวัคซีนกันซะนะคะเรายังไม่เที่ยวต่างประเทศไม่ได้นะคะแต่อย่างน้อยเราจะได้เที่ยวเมืองไทยได้นะคะเพราะถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนนี่มันก็จะยุ่งเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งมาตรการนะคะในการจูงใจเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นประกาศที่ออกมาเรียบร้อยแล้วต้องรับรู้รับทราบกันด้วยนะคะในขณะที่ทางภูเก็ตเองนะคะก็พยายามที่จะขับเคลื่อนในการผลักดันนะคะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ให้เกิดขึ้นให้ได้นะคะเพราะว่ามันคือโครงการนำร่องและก็จะเป็นเป้าหมายสำคัญด้วยเพราะว่าถ้าผลักดันประสบความสำเร็จนะคะยังมีโครงการอื่นๆที่รอจ่อคิวอย่างน้อยเก้าพื้นที่เก้าแหล่งท่องเที่ยวเก้าจังหวัดนะคะเขาจะได้มีโอกาสเปิดแล้วก็จะได้ใช้โมเดลต่างๆเหล่านี้ไปขยายในจุดพื้นที่อื่นๆนะคะทั่วประเทศของบ้านเราด้วยเนื่องจากว่าสถานการณ์ในขณะนี้ต้องยอมรับนะคะคุณอีกว่าในโรงแรมในภูเก็ตเนี่ยที่เปิดให้บริการอยู่ในขณะนี้เขาบอกมีประมาณสามร้อยกว่าแห่งแต่รู้ไหม
ครับ
อัตราการเข้าพักเนี่ยเปิดก็เหมือนปิดอ่ะ มีผู้เข้าพักประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน่ะและส่วนใหญ่มันเป็นกลุ่มคนภูเก็ตที่ต้องการพักผ่อนในพื้นที่อ่ะหรือคนไทยเนี่ยมาทำธุรกิจหรือเดินทางอะไรต่างๆมาพักอ่ะไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะนั่นแปลว่ากลุ่มนี้เขาก็มาทำธุระของเขาการจับจ่ายใช้สอยเม็ดเงินมันก็จะไม่ได้มากเหมือนกับการที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องเร่งแล้วล่ะค่ะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้องเกิดให้ได้ค่ะอืม
โอ้โห อืม ครับ โอ้โห หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ขาดทุนินะครับขาดทุนแน่ๆ
ใช่ป ดดีกว่าไหม <laughs> ปิดดีกว่าไหมเออ
นะฮะ อ่าหลายคนผมว่าเขาเขาก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะปิดไปก่อนเนี่ยขาดทุนอาจจะน้อยกว่าซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับคุณรัฐคือพอมีโครงการลักษณะแบบนี้ปรากฏว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากสแกนดิเนเวียซึ่งปกติเนี่ยเขาก็ชอบสำหรับประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนนี้มีการจองแล้วฮะจองห้องพักล่วงหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์แล้วก็ยอดจองห้องพักเอาเฉพาะเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับสูงกว่าช่วงก่อนโควิด
ค่ะ
สี่ถึงห้า เท่าเลยนั่นหมายความว่าตอนนี้เขาเตรียมอยู่แล้วเขาเล็งอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศไทยพร้อมนะเขาพร้อมที่จะเข้ามาท่องเที่ยวและอาจจะสร้างรายได้สูงถึงประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับให้กับจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ประเทศไทยด้วยครับ
อันนี้เฉพาะภูเก็ตนะคะต้องบอกเลยนะคะพวกสแกนดิเนเวียเนี่ยเวลาช่วงนี้ฤดูกาลแบบนี้เขาจะนิยมมาเที่ยวบ้านเราเพราะบ้านเขาจะหนาวมากนะคะเท่าที่ทราบมาบอกหนาวจนแบบอยู่ยากอะ่ะแต่ถ้ามาเมืองไทยแล้วเขาอยู่เป็นเดือนด้วยนะเขาไม่ได้อยู่เป็นรายสัปดาห์นะคะเท่าที่เคยคุยเขาอยู่เป็นเดือนเลยเขา
ใช่ครับ ครับ
happy แล้วเขามีความสุขแล้วโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมากันเป็นคู่ๆหรือมาเป็นครอบครัวเล็กๆต่างๆเหล่านี้เขาบอกว่าเขา happy ในการที่จะพักผ่อนหรือท่องเที่ยวบ้านเรานะคะอยู่กันเป็นแรมเดือนก็ว่าได้ทีเดียวอ่ะมาดูนะคะถ้าสมมติว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ประสบความสำเร็จหลังจากดีเดย์หนึ่งกรกฎาคมนี้แล้วนะคะเรามีลุ้นต่อนะคุณอีกหนึ่งตุลาคมเราอาจจะได้มีการขยายไปเปิดในจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆอีกเราไปดูว่ามีจังหวัดอะไรบ้างแน่นอนเลยนะคะเป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเองก็ต้องติ๊กถูกอยากมาแน่นอนนั่นคือกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะสุราษฎร์ธานีก็จะเป็นเกาะสมุยเกาะพะงันแล้วก็เกาะเต่าด้วยค่ะมีที่ไหนอีกคะ
ครับ โอ้โห มีอีกหลายที่เลยนะครับ ชลบุรี พัทยา เชียงใหม่ กรุงเทพ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ลุ้นมากครับ หนึ่งตุลาคมถ้าเปิดได้หลายคนนะครับ ก็น่าจะสามารถลืมตาอ้าปากได้นะครับ เพราะว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอผลกระทบหนักจริงๆครับ คุณรัฐครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยครับ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบรอคุณผู้ชมอยู่ครับ และถ้าว่าคุณผู้ชมท่านไหนไม่อยากพลาดรับชมรายการแบบสดๆ ก็ไปที่นี่ครับ Facebook TNN Live หรือว่าตามช่องทางอื่นๆ ก็ได้นะครับ ตามที่คุณผู้ชมนั้นสะดวกเพียงแค่คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ